ไข่ครอบ อาหารยอดนิยมจากจังหวัดสงขลา เป็นภูมิปัญญาการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของชาวประมงพื้นบ้าน แถบริมทะเลสาบสงขลา ไข่ครอบจะมีลักษณะไข่สีแดงสด สองลูกอยู่ในเปลือกไข่หนึ่งใบ รสชาติเค็มและมันละมุนลิ้น ไข่ครอบเป็นการถนอมไข่ด้วยเกลือแบบเดียวกับไข่เค็ม แต่มีวิธีการทำที่แตกต่างกัน คือ ไข่ครอบจะใช้แค่ไข่แดงของไข่เป็ด โดยใส่ไข่แดงในน้ำเกลือกลับลงไปในเปลือกไข่ โดยใช้ไข่แดงสองฟองต่อเปลือกไข่หนึ่งฟอง ส่วนประกอบหลักในการทำไข่ครอบมีเพียงไข่เป็ดที่สดใหม่และเกลือไอโอดีน วิธีการทำ เริ่มด้วยการนำไข่เป็ดมาล้างให้สะอาด แล้วค่อยแกะส่วนบนของเปลือกไข่ เพื่อให้เทไข่ออกจากเปลือกไข่ได้ง่าย โดยที่ไข่แดงไม่แตกและเสียหาย หลังจากนั้นใช้มือแยกไข่แดงออกจากไข่ขาว แล้วนำไข่แดงไปใส่รวมไว้ในกะละมังบรรจุน้ำสะอาดละลายเกลือ ระหว่างรอให้ไข่เป็ดแข็งตัว ก็นำเปลือกไข่มาตัดแต่ง โดยตัดส่วนบนออกประมาณ2 ส่วน 4 ของฟอง และล้างน้ำให้สะอาด เมื่อไข่แดงที่แช่น้ำเกลือเริ่มแข็งตัว ให้นำไข่แดงใส่ลงไปในเปลือกไข่ที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นนำไข่ไปนึ่งปิดฝาให้สนิท เพื่อให้ผิวไข่แดงสุกและเนื้อในเป็นยางมะตูม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่อยู่กับป้าไพประธานกลุ่มวิสาหกิจนะคะ ของวิธีการทำไข่ครอบอำเภอสิงหนครค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ได้มาศึกษาหาความรู้วิธีการทำนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็คือเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการขายว่าขายยังไง มีการบันทึกบัญชีหรือไม่ค่ะ เรามาฟังกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับในการทำไข่ครอบนะคะทำนานหรือยังคะ
ก็จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนมาตั้งแต่ปี 48 ค่ะ
ปี 48 ใช่ไหมคะ 2548
ค่ะแต่ว่า ค่ะแต่ว่าเราทำมาก่อนนั้นแล้วทีนี้พอมีไอ้เขาให้กฎหมายวิสาหกิจชุมชนก็เลยไปจดเป็นวิสาหกิจชุมชน
ค่ะก็คือในการทำไข่ครอบนี่ก็คือเอาไข่เป็ดที่เลี้ยงเองใช่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้อีกกลุ่มหนึ่งเราจะแยกกันแล้วอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นคนเลี้ยงไข่เป็ดโดยเฉพาะไข่เป็ดที่นี่จะเลี้ยงเป็นเอกลักษณ์ของ ของสิงหนครก็เลย
แล้วช่องทางการขายนี่ขายในช่องทางในไหนบ้างคะ
ขายตามเพจก็มีออนไลน์ตามทาง LINE ก็มี แล้วก็ที่เราขายดั้งเดิมคือขายที่ตลาด เกษตรมอจันทร์พุธศุกร์ตลาดต้องชม
แล้วทางช่องทางออนไลน์มีไหมคะ
ก็มีแต่ว่าเราไม่ชำนาญเรื่อง เทคโนโลยีเท่าไหร่ ก็เลยเราก็ขายถ้าลูกค้าLINE
อ๋อค่ะ
เข้ามาอะไรมี LINE ที่เขาจะ add LINE จาก ที่สติกเกอร์อะเบอร์โทรสติกเกอร์เขา
อ๋อค่ะก็
add ไลน์เขาจะโทรมาสั่งเออเขาจะสั่งทาง LINE มั่งอะไรเฟซบุ๊กนี้ส่วนมากนี่เราก็ นั่นเหมือนกันแต่ว่าเราไม่มีแอดมินในการดู
อ๋อค่ะก็คือถ้าสั่งมาก็คือตอบส่งปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวแทนที่จำหน่ายที่สนามบินหาดใหญ่อะสนามบิน
อ๋อค่ะ
นานาชาติด้วย
ค่ะ
ไปขายที่ในห้างนี้ราคานี่เราสามารถปรับขึ้นไปได้
อืม
แต่ว่าคือเราต้อง คือหนึ่งก็ packing เราก็ต้องแตกต่างจากของที่อยู่ในชุมชนเดียวกันแล้วก็เราก็ต้องมีอย.มีฮาลาลมีอะไรที่ มาตรฐานกว่าเขาเพราะของเขาของอื่นนั้นเขาไม่ค่อยมีไง เราจะ up ราคาสูงขึ้นไปได้
ค่ะ
ถ้าว่าเราขายอยู่ในชุมชนนั่นคือก็ราคาต้องเท่าเขาเพราะสูงกว่าเขาเยอะเราก็
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้
ค่ะ
มันก็ต้องเฉลี่ยกันไป เราก็ปัจจุบันนี้เราก็ราคาสูงกว่าเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเราหนึ่งเรามีอย.มีฮาลาลแล้วก็น้ำอะไรทุกอย่างอะมันมาตรฐานหมดเลยน้ำเราก็ใช้น้ำกรองไง
อ๋อ ค่ะในคือวิสาหกิจนี้คือได้รับอย.ได้รับฮาลาลเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โรงเรือนก็มีมาตรฐาน
ค่ะ
ต้องมีรั้วรอบขอบชิดเขาไม่ให้ สัตว์อะไรที่เข้ามา
มีการคิดต้นทุนหรือไม่คะหรือว่ามีการบันทึกบัญชีไหมว่ายังไงมีกำไรขาดทุนหรือไม่
เราก็บันทึกคร่าวๆคือบันทึกตามไม่เป๊ะตามหลักบัญชีว่าบันทึกตามที่ความเราเข้าใจ
อ๋อก็คือแบบบันทึกรายรับรายจ่ายปกติทั่วไปใช่ไหมคะ
คือเออ ใช่ก็คือค่าแรงก็บวกค่าแรงนิดหน่อย
ค่ะ
ถ้าตามหลักบัญชีจริงงั้นราคานี้มันขายไม่ได้หรอกแล้วถ้าเราราคาสูงเกินไปอะมันก็ มีเจ้าอื่นที่เขาอยู่ในชุมชนที่เขาขายเหมือนกันเราก็สูงกว่าเขาอยู่แล้วปัจจุบันนี้แล้วถ้าเราจะไปบันทึกขายรายละเอียดแยกเหมือนหลักตามบัญชีต้นทุนทางบัญชีโอ้นะมันก็ขายไม่ได้ในเนี้ยค่ะ
ค่ะในส่วนของความรู้วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณป้าไพมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วิสาหกิจกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทะเลสาบสงขลา ตั้งอยู่อำเภอสิงหนคร เป็นกลุ่มวิสาหกิจทำไข่ครอบ ซึ่งไข่ที่นำมาทำนั้น จะเป็นไข่เป็ดที่ได้มาจากเป็ดที่เลี้ยงเอง เป็ดที่เลี้ยงส่วนใหญ่ให้กินเปลือกปู เปลือกกุ้ง เพราะจะส่งผลให้ไข่แดงมีสีแดงสด น่ารับประทาน และที่สำคัญ วิสาหกิจนี้ได้รับเครื่องหมายทางการค้า อย.และฮาลาลเป็นที่เรียบร้อย จึงสามารถขายตามห้างได้ ในส่วนของการบันทึกบัญชี จะมีการบันทึกบัญชีแบบทั่วไป คือ มีรายรับ รายจ่าย คำนวณต้นทุนแบบพื้นฐาน ไม่ได้เจาะลึกตามหลักบัญชี ซึ่งการขายแต่ละครั้ง เมื่อได้เงินมาจะนำมาหักต้นทุน ค่าใช้จ่ายต่างๆในการทำ รวมถึงค่าแรง และส่วนที่เหลือก็จะนำมาแบ่งกำไรกัน